อะไรยังไงหงแอบเรดีอาซของมาดริดแทนที่ซาร่านะ อะไรยังไงทางด้านของทางฝั่งฟานไดแฮปปี้นูเยสเล่นเพื่อทีม ยันยังคงมีบทบาทสำคัญกับลิเวอร์พูลในครั้งนี้ อะไรยังไงไม่ประมาทเมื่อโซบ็อกสไลด์รับยังไม่คิดถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลนะ เพื่อแข้งสำรองสล็อตเสียดายอยากจะให้หงมีเตะ FA ในช่วงวีคนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงงานนี้เมื่อทางด้านของเดียริโออาร์สื่อชื่อดังของสเปนรายงานข่าวนะว่าลิเวอร์พูลนั้นมองอิบราฮิม ดิอาซตัวรุกของเรอัลมาดริดไว้เป็นทางเลือกแทนที่ Mohamed Salah หากว่าย้ายออกไปในครั้งนี้ โดยสตาร์ทีมชาติอียิปต์มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมภายใต้การนำของเจ้านายคนใหม่อย่างอาร์เน่ สล็อตด้วยการทำไปแล้วมากถึง 30 ประตูกับอีก 22 แอสซิสต์จากการลงเล่น 30 เกมในทุกรายการ ช่วยทีมนำโด่งเป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เข้ารอบชิงชนะเลิศในคาราบาวคัพและก็อยู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ตามด้วยสัญญาที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ และก็ยังคงไม่ได้มีรายงานความคืบหน้าเรื่องการขยายเพิ่มเติมอีกรวมไปถึงตัวนักเตะเองก็ออกมาเปรยหลายครั้งมาแล้วว่านี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายกับสโมสรทำให้มีข่าวเรื่องการค้นหาตัวแทนออกมาในครั้งนี้โดยจากการรายงานล่าสุดของฝั่งสเปนระบุเลยนะว่าหงแดงลิเวอร์พูลเองนั้นจับตาดีอาร์ตัวรุกของราชชุดขาวเป็นตัวแทนของซาลาห์โดยมีการอ้างว่าได้ติดต่ออย่างไม่เป็นทางการเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมนักเตะในครั้งนี้เข้ามาด้วย โดยดีอาร์เองไม่ได้เป็นตัวจริงสม่ำเสมอในแนวรุกของเรอัลมาดริดเนื่องจากว่าทีมมีเอ็มบัปเป้ วินิซิอุส จูเนียร์และก็โรดริโก โกเอสขวางหน้าอยู่โดยช่วงซีซั่นนี้ทำไปแล้วมากถึง 4 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์จากทั้งหมด 34 เกมในครั้งนี้ อาร์ยังไงเฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันลิเวอร์พูลยืนยันแล้วว่าดาร์วิน นูเญซยังคงมีบทบาทสำคัญในการเล่นให้กับหงแดงลิเวอร์พูลและได้รับคำวิจารณ์จากอาร์เน่ สล็อตเกี่ยวกับความทุ่มเทที่เกิดขึ้นโดยก่อนหน้านี้กุนซือชาวดัชให้โอกาสดาวยิงชาวอุรุกวัยลงจากม้านั่งสำรองในเกมที่เสมออาร์เซนวิลล่าไป 2-2 และเมื่อเจ้าตัวยิงพลาดในช่วงท้ายเกมนอกจากนี้ยังรู้สึกผิดหวังกับความพยายามของกองหน้ารายนี้ในเกมที่ชนะทางด้านของวูฟตันวันเดอร์และนั่นทำให้ต้องออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เต็มประดาเมื่อถูกถามเกี่ยวกับนูเยสกัปตันทีมหงแดงก็ได้กล่าวนะว่าทุกคนมีบทบาทสำคัญที่ต้องเล่นผมพูดไปแล้วหลังเกมกับอาร์เซนวิลล่าว่าทุกคนนั้นมีบทบาทสำคัญที่ต้องเล่นในครั้งนี้เราทุกคนอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยกันนะและเราด้วยต้องการทุกคนและเขาก็เป็นส่วนสำคัญของทีมของเราเมื่อเขาลงสนามเขาจะต้องสร้างผลกระทบเชิงบวกเกมกับนิวคาสเซิลนักเตะคนอื่นๆที่ลงสนามก็ทำได้ดีและนั่นก็สิ่งที่เราต้องการเพื่อให้ทีมเดินหน้าต่อไป ผมคิดว่านี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่สุดที่เราจะพูดคุยกันมาตั้งแต่วันแรกและผมคิดว่านั่นคือสิ่งเบื้องต้นที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการจะให้ลิเวอร์พูลอยู่กับเราแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวเขาซะมากกว่าและยังคงขึ้นอยู่กับตัวเขาและผมคิดว่าวันนี้เขาแสดงปฏิกิริยาตอบสนองที่ยอดเยี่ยมในการลงสนามนั่นควรจะเป็นขั้นต่ำและเขาเองนั้นก็รู้เรื่องนี้ดีและเขาต้องรักษามันเอาไว้ในครั้งนี้ เอาละยังไงโดมินิค โซบอสไลกองกลางลิเวอร์พูลออกมายอมรับเลยว่าเขาเองนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องการคว้าแชมป์มาครองแต่อย่างใดในตอนนี้โดยโดมินิค โซบอสไลกองกลางตัวเก่งของฝั่งลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปัจจุบันออกมายืนยันแล้วว่าตอนนี้เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องการคว้าแชมป์มาครองแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามเวลานี้ทัพหงแดงลิเวอร์พูลขยับเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกไปอีกก้าวหลังจากที่โซบ็อกสไลด์และก็อเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ช่วยกันทำประตูพาทีมเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ 2-0 ขณะที่อาร์เน่ สล็อตก็พลาดท่าทำได้เพียงแค่เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 0-0 จากการที่ทีมทำผลงานขยับหนีห่างคู่แข่งได้อีกก้าวนะฮะนั่นทำให้โซบ็อกสไลด์ได้กล่าวบอกว่านี่คือฤดูกาลที่ 2 ของผมดังนั้นมันไม่ใช่เวลาที่ยาวนานอะไรเลยที่ผมมีโอกาสจะทำประตูได้ 2 เกมติดต่อกันผมมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้ช่วยเหลือทีมนี่คือสิ่งสำคัญมากที่สุดแล้วหากผมยิงประตูติดกันได้มากกว่านี้ผมก็มีความสุขมากกว่านี้แต่หากเราเป็นจ่าฝูงในลีกผมก็มีความสุขเข้าไปใหญ่ในครั้งนี้หลังจากที่ผลการคำนวณของพวกเขาเนี่ยพาอาร์เซนอลนะฮะไม่มีโอกาสในการไล่ตามประทันแล้วเราก็มีความสุขที่ทิ้งห่างไปมากถึง 13 แต้มแต่เราก็ต้องโฟกัสกับตัวเองเรามีแชมเปี้ยนลีกรออยู่ดังนั้นเราต้องโฟกัสกับรายการนี้ด้วย เราเองนั้นกำลังตั้งตารอคอยที่จะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงกันต่อไปตอนที่ผมย้ายมาที่ลิเวอร์พูลผมอยากจะคว้าแชมป์ทุกรายการในปีแรกแต่ผมก็ไม่ได้ชอบพูดถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่นักอย่างแรกเลยนะเรามีเกมแชมเปี้ยนลีกที่ต้องพร้อมเตรียมพร้อมจากนั้นก็เกมพรีเมียร์ลีกและก็ต่อด้วยเกมชิงดำฟุตบอลถ้วยซึ่งเจอกับทีมที่หนักเราต้องพร้อมและก็โฟกัสกับแชมเปี้ยนลีกซะก่อนจากนั้นก็จะชิงดำเกมตามหลังพวกเขาซึ่งเราเองต้องไม่ประมาทและก็ทำงานหนักกันต่อไปในครั้งนี้ อะไรยังไงอาร์เน่ สล็อตนะฮะยอมรับเลยนะว่าเขาอยากจะให้ลิเวอร์พูลมีเกมลงเล่นในศึก FA คัพสัปดาห์นี้มากกว่าที่จะมีวันว่างเพื่อโอกาสในการลงสนามให้กับบรรดานักเตะตัวสำรองของทีมโดยการนี้หงแดงลิเวอร์พูลนำห่างเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมากถึง 13 แต้มหลังจากที่เอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 ลิเวอร์พูลขณะที่พวกเขานั้นก็พบกับทางด้านของนิวคาสเซิลอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่สนามเวมบลีย์ในช่วงเดือนหน้าโดยลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในเส้นทางในการลุ้นแชมป์แชมเปี้ยนลีกและก็จะพบกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกในวันพุธนี้อย่างไรก็ตามหลังจากที่ตกรอบ FA คัพจากการที่ไปแพ้แบบช็อกแฟนบอลให้กับพรีมัชอาไกทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไป 1-0 เมื่อช่วงเดือนที่แล้วทำให้โอกาสในการคว้า4แชมป์ของสโมสรต้นยุติลงทันที โดยแฟนบอลบางส่วนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องดีที่เมื่อพิจารณาจากทางด้านของตารางการคะแนนแข่งขันที่อัดแน่นของลิเวอร์พูลแต่ว่ากุนซือชาวดัชก็มองว่าคงจะเป็นเรื่องดีกว่าหากว่ามีโปรแกรมที่สามารถจะให้แข้งตัวสำรองได้มีโอกาสลงทำผลงานเพิ่มเติมในครั้งนี้โดยสล็อตได้กล่าวหลังเกมกับทางด้านของนิวคาสเซิลบอกว่าผมอธิบายไปหลายครั้งแล้วว่านั่นคือเหตุผลสำคัญที่สุดที่ผมไม่พานักเตะเหล่านี้ไปที่พรีมัชอาไกและพวกเขาต้องเดินทางอีกครั้งโดยพวกเขาต้องออกจากบ้านอาจจะต้องเล่น 10 15 หรือว่า 30 หรือว่า 45 นาที เพราะถ้าผมพาพวกเขาไปผมคงได้ใช้พวกเขาอย่างแน่นอนและนั่นหมายความว่าพวกเขาจะไม่ได้พักผ่อนเลยนั่นคือเหตุผลที่ผมไม่พาพวกเขาไปที่ PSV ไอโฮเฟนในครั้งนี้ด้วยเพราะผมเชื่อว่านักเตะเหล่านี้สามารถลงเล่นได้ 5 เกมใน 15 วันเหมือนอย่างที่พวกเขาแสดงให้เห็นแต่ว่าเขาทำไม่ได้ติดต่อกันตลอด 10 เดือนอย่างแน่นอนดังนั้นพวกเขาจึงต้องพักเป็นครั้งเป็นคราวเราเองนั้นกำลังพูดถึงการพักที่ผมหมายถึงการไม่ได้ลงเล่นฟุตบอลสัก 5-6 วันในครั้งนี้นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมยังผิดหวังเล็กน้อยที่เราเองนั้นไม่ได้เล่นในช่วงสุดสัปดาห์นี้เพราะว่าแน่นอนว่าโมซาร่านั้นจะไม่ได้ลงเล่นและแน่นอนว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์ก็เช่นกันนะ แต่คงจะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าดีสุดสำหรับนักเตะอย่างฮาร์วีย์ เอลเลียต จาเรลคอนซาเฟเดริโก เคียซาและก็คนอื่นๆที่จะได้ลงเล่นบ้างเพื่อจะเตรียมพร้อมสำหรับช่วงท้ายฤดูกาลน่าเสียดายที่เราต้องพักแต่ก็หมายความว่านักเตะจะได้พัก 2 วันและตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปเราจะโฟกัสเกมกับปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างเต็มที่ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ อะไรยังไงเมื่อเฟเดริโก เคียซาปีกชาวอิตาลีของลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสที่จะไม่ได้ลงไม่ได้แชมป์เหรียญแชมป์กรณีที่หงส์แดงลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เพราะลงเล่นไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดในครั้งนี้โดยลิเวอร์พูลกำลังจะเข้าใกล้เส้นชัยมากขึ้นในทุกทีเนื่องจากว่าถึงขณะนี้พวกเขาก็เก็บแต้มนำอาร์เซนอลรองจ่าฝูงมากถึง 13 แต้มแม้จะลงแข่งมากกว่าทีมปืนใหญ่ 1 นัดก็ตามทีครั้งนั้นก็ดีแม้ว่าที่สุดแล้วทีมของอาร์เน่ สล็อตกุนซือชาวดัตช์จะประสบความสำเร็จแต่ว่าตามกฎของพรีเมียร์ลีกสโมสรจะมอบเหรียญแชมป์ทั้ง 40 เหรียญให้กับสโมสรนำไปแจกจ่ายกับนักเตะในครั้งนี้โดยขณะเดียวกันมีกำหนดเกณฑ์เอาไว้ว่านักเตะที่มีสิทธิ์จะได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกจะต้องลงเล่นในซีซั่นนี้นั้นอย่างน้อย 5 นัดซึ่งถือว่าถึงขนาดนี้แล้วจะมีนักเตะที่อกหักเนื่องจากว่าเคียซ่าได้ลงสนาม 3 นัดเท่านั้นโดยสตาร์ทีมชาติอิตาลีวัย 10 ปีรายนี้ได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 7 นัดนาทีนะฮะนับตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนจากตัวเลขดังกล่าวเท่ากับว่าเคียซ่าต้องเล่นลงสนามอีกแค่ 2 เกมก็ได้รับเหรียญแชมป์แต่ว่าด้วยเหตุที่โมซาร่าจ้องตำแหน่งปีกขวาอย่างเหนียวแน่นและก็ไม่หวังนั่งสำรองเพื่อจะสร้างสถิติเพิ่มเติมอดีตปีกทีมจูเวนตุสจึงจำเป็นต้องรอลุ้นนะว่าเจ้านายชาวเมืองกังหันลมจะส่งเขาลงเล่นมากขึ้นอีกครั้งในครั้งนี้หรือไม่นอกจากเคียซ่าแล้วเจแดนเดนส์จะพลาดได้เหรียญแชมป์อีกรายเนื่องจากว่ากองหน้าเด็กปั้นได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เพียงแค่นัดเดียวและก็ถูกปล่อยให้กับซันเดอร์แลนด์ยืมตัวไปใช้งานแล้วในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ